สวัสดีค่ะ ฉันเด็กหญิงสาริศา หนูฤทธิ์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะฉันจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ในรายวิชาสืบเสาะอย่างวิทยาศาสตร์ในหัวข้อที่สิบหากว่าคุณพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ Let's go ปัญหานะคะ ถ้าเราทดลองปล่อยวัตถุทรงกลมก้อนหนึ่ง ให้กลิ้งจากพื้นเอียงที่ทำมุมแตกต่างกัน และจับเวลาในการกลิ้งถึงพื้นในแนวระนาบ มุมที่พื้นเอียงทำกับแนวระนาบ มีผลต่อความเร็วของการกลิ้งอย่างไรค่ะ ค่ะกำหนดตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นคือ มุมที่พื้นเอียงทำกับแนวระนาบเป็นค่ามุมที่แตกต่างกัน ตัวแปรตามคือความเร็วในการกลิ้ง และตัวแปรควบคุมคือชนิดของพื้นเอียง และชนิดของวัตถุทรงกลมค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์การทดลองนะคะ มีไม้อัดแบบเรียบค่ะ ลูกแก้วค่ะ เครื่องชั่งแบบกิโลกรัมค่ะ เครื่องวงกลมค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็ไม้เมตรค่ะ แล้วก็เครื่องจับเวลาค่ะ ก็เราจะเอาตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะ เป็นคานค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะชั่งลูกแก้วค่ะ ซึ่งลูกแก้วหนักประมาณ ซึ่งลูกแก้วหนัก ยี่สิบ กรัมค่ะ ไม้ไม้กระดานอัดวัดได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เมตรค่ะ ทดลองการกลิ้งลูกแก้วที่ไม้อัดทำมุม หกสิบ องศาครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่หนึ่งได้ สามสิบสี่ วินาที ทดลองการครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สองได้ สามสิบห้า วินาที ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สามได้ สามสิบสี่ วินาที อัดพื้นเอียงทำมุม เจ็ดสิบห้า องศาครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ทำได้เวลา สามสิบเอ็ด วิ ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม ทำได้เวลา ยี่สิบเก้า วิ ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ทำได้เวลา สามสิบ วิ ทดลองกลิ้งลูกแก้วที่ไม้อัดทำมุม สี่สิบห้า องศาครั้งที่หนึ่ง ได้เวลา ยี่สิบสี่ วินาที ทดลองครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม ได้เวลา ยี่สิบสี่ วินาที ทดลองครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม ได้เวลา ยี่สิบสาม วินาทีค่ะ สรุปค่ะ มุม เจ็ดสิบห้า องศานะคะ ลูกแก้วจะกลิ้งลงสู่พื้นเร็วที่สุด และมุม สี่สิบห้า องศากลิ้งลงสู่พื้นช้าที่สุดค่ะ เพราะความเร่งของแรงโน้มถ่วงของโลกในแนวดิ่ง ยิ่งมีความเอียงมาก จะกลิ้งลงสู่พื้นได้เร็วกว่ามุมที่มีความเอียงน้อยค่ะ และมีอัตราเร็วของการเคลื่อนที่เหมือนกับความเอียงค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดก็เม้นได้เลยค่ะ บ๊ายบาย